Work from home กันนานขนาดนี้มีต้นไม้กี่ต้นแล้วล่ะ ต้นไม้สวยๆ นอกจากจะให้ความรื่นรมย์แล้วยังช่วยด้านสุขภาพด้วยนะ โดยเฉพาะการกรองฝุ่นละออง PM 2.5 แต่ต้นไม้ชนิดไหนล่ะ ที่ดูดซับ PM 2.5 ได้ดีที่สุด ถึงเวลายืมพลังสีเขียวแล้ว
จริงๆเป็นเทคโนโลยีของ NASA เขาสนใจที่จะฟอกอากาศในยานอวกาศหรือในสถานีอวกาศนอกโลก แล้วก็รวมทั้งการบำบัดจิตใจของนักอวกาศด้วย เขาก็เลยอยากจะปลูกต้นไม้บนยานอวกาศ จริงๆงานวิจัยที่เราเห็นกันทุกวันนี้ต้นไม้ฟอกอากาศ ซึ่งงานวิจัยของทาง NASA เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการใช้เทคโนโลยีนี้
ฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นมลพิษที่บำบัดยากนะครับ เพราะว่ามีอนุภาคขนาดเล็กมาก แขวนลอยในอากาศได้นาน โดยทั่วไปแล้วก็มีเทคโนโลยีบำบัดฝุ่น PM 2.5 อยู่บ้าง เช่น ระบบคัดแยก แต่ทั้งหมดก็ล้วนมีราคาสูงหมดเลยนะครับ ไม่คุ้มค่านำมาใช้งานจริง ส่วนในประเทศไทยเราเห็นหน่วยงานนิยมฉีดน้ำเพื่อชะล้างฝุ่น ก็น่าจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เพราะแม้ฝนตกหนักๆเป็นเวลา 3 ชั่วโมงติดต่อกัน ก็ลดฝุ่นได้เพียง 8.71% เท่านั้นเองครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าการปลูกพืชดูดซับมลพิษเป็นวิธีที่ยั่งยืนกว่า และช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ด้วย
ต้นไม้เนี่ยมันช่วยในการดักจับฝุ่นซึ่งมีงานวิจัยหลายๆตัวนะครับที่ confirm แล้วว่าต้นไม้เองเนี่ยช่วยในการดักจับฝุ่นได้ดีมากโดยเฉพาะเรื่องของการจราจรนะครับงั้นต้นไม้ที่เขาใช้ปลูกเนี่ยก็จะมีการวางแผนเป็นอย่างดีว่าควรจะปลูกห่างกันกี่จุดกี่จุด ต้นไม้ควรจะสูงเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของการที่ต้นไม้เนี่ยคายน้ำด้วยนะครับเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้คนเราเนี่ยมองถึงเรื่องต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากน่าจะประยุกต์ใช้ในการลดฝุ่นได้
จากงานวิจัยการใช้พืชยืนต้นบำบัดฝุ่นละอองอย่างยั่งยืน ศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดฝุ่นโดยใช้พืชยืนต้นชนิดต่างๆ งานวิจัยนี้อาจช่วยให้เรามีมุมมองที่ดีต่อต้นไม้รอบตัว ไม่ได้เป็นแค่ไม้ประดับริมทางอีกต่อไป
การใช้ต้นไม้บำบัดฝุ่นภายใต้โครงการผมเนี่ยก็คือพยายามผลักดันเพื่อที่จะ ให้เกิดเป็นโซนสะอาดขึ้นมาครับอย่างยั่งยืนต้นไม้ในเมืองไทยมีหลายชนิดเลยที่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยและมีประสิทธิภาพสูงแล้วเราก็ศึกษากลไกลึกๆเลยเนี่ยก็พบว่าต้นไม้เขามีความมหัศจรรย์นะครับ
ด้วยความเชี่ยวชาญศาสตร์ด้าน Morphology และสรีรวิทยาของต้นไม้ ทีมวิจัยทดลองกับต้นไม้หลายชนิด ด้วยเทคนิคมากมาย จึงพบว่าต้นโมก ชงโค และสัก มีศักยภาพในการลดฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานวิจัยหาแนวทางการวางต้นไม้ โดยจำลองความเร็วลม และให้แหล่งกำเนิด PM 2.5 ด้วยควัน เสมือนสถานการณ์จริงที่ต้นไม้ริมถนนต้องพบเจอ
เราพบว่าการปลูกต้นไม้เป็น2แถวนะครับแล้วก็โดยที่เว้นช่องว่างตรงกลางนะครับให้มีความห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งของทรงพุ่มเนี่ยจะช่วยให้การจับฝุ่นดีที่สุดนะครับเพราะว่า ฝุ่นที่เข้ามาในแถวแรกเนี่ยจะมีบางส่วนที่โดนกระแสลมพัดพาไปดักอยู่ตรงกลางก่อนช่องว่างตรงกลางก่อนทำให้ต้นไม้เองก็จะมีเวลาในการบำบัดฝุ่นตรงกลางแล้วฝุ่นที่เหลือก็จะผ่านแล้วก็ออกไปสู่ปลายทางต่อไป
ต้นไม้ใหญ่เขาจะมีใบอยู่ข้างบนต้น แต่บริเวณด้านล่างเขาเป็นเนื้อไม้ ซึ่งเขาก็จะไม่มีใบ ดังนั้นเราก็เลยต้องปลูกไม้พุ่มที่มีใบไม้เนี่ยอยู่บริเวณกลางๆนะครับ เป็นอีกชั้นหนึ่ง ด้วยวิธีนี้ครับจะช่วยลดฝุ่นได้มากกว่า 50% ที่บริเวณฟุตบาทนะครับ ก็คือฝุ่นเทียบกับที่บริเวณถนน แล้วเราก็เอาผลการทดลองตรงนี้เนี่ยมาผสมกับผลการทดลอง ที่เป็น simulation โดยใช้ flow simulation ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการดูรูปแบบการไหลของอากาศเนี่ยเพื่อที่จะหาว่าถ้าเราต้องการจะแนะนำให้กับรัฐบาลในการปลูกต้นไม้เนี่ยเราควรจะแนะนำอย่างไรให้เป็นไปตามหลักวิชาการ
พื้นที่สีเขียวในเมืองก็ไม่จำเป็นต้องมีต้นไม้รกทึบเหมือนในป่า แม้ว่าต้นไม้อาจมีประสิทธิภาพไม่สู้เครื่องกรองอากาศราคาแพงๆ แต่ต้นไม้ก็ไม่เคยกินไฟ การปลูกต้นไม้แบบผสมผสานไว้ที่บ้านหรือริมถนน ช่วยให้เรามีอากาศสะอาดอยู่รอบตัวอย่างยั่งยืน
เราจะไปมองว่าฝุ่นมันอยู่สูงอย่างเดียวแล้วมันจะไม่มีผลอะไรกับเรานะครับ มันเริ่มจากถนนซึ่งอยู่ที่พื้นเลย <laughs> ถ้าเราป้องกันณจุดนี้ได้เนี่ยในความสูงระดับตัวเราได้เนี่ยก็จะให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น
ต้นไม้ดูแลเรา หรืออาจมากกว่าเราดูแลต้นไม้เสียอีก ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมือง ก็เท่ากับดูแลปอดให้กับพวกเราทุกคน